หลังจากเป่าใส่เทียนเสร็จแล้วเราก็จะมาทำการ หยอดกาวนะครับ เราจะหยอด ตามซอกห่วงกับเชือกที่เราตัดปลายไว้นะครับ แต่งห่วงให้อยู่ตรงกลาง อีกฝั่งนึงเหมือนกันครับ ถ้ากาวเยิ้มมากเราก็ใช้ทิชชู่ครับซับออก ด้านนี้เหมือนกันครับ แค่นี้ครับเสร็จแล้ว ก็จะได้สร้อยห้อยพระ แบบหนึ่งห่วงครับ ความยาว 20 นิ้ว กระดุมเกาะหลังครับ มีถักไว้หลายเส้นนะครับ มีหลากสี ส่วนคลิปหน้า ก็เดี๋ยวรอติดตามต่อไปครับว่าคลิปหน้าจะเป็นการถักแบบไหนนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับเข้ามาชมคลิปนี้ครับ ก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ